ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องติวสอบกวนะครับการขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม นะครับ ระดับภาคีวิศวกร นะครับ คู่มือเตรียมสอบกวเล่มนี้ก็จะเป็นรายวิชาออกแบบโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ หรือวิชา RC Design นะครับเป็นวิชา เฉพาะของสาขาวิศวกรรมโยธานะครับเราก็ มาดูโจทย์ที่อยู่ในคู่มือเตรียมสอบกวเล่มนี้กันนะครับ ครับโจทย์ข้อนี้ถามว่าบันไดพาดทางช่องกว้างนะครับช่วงกว้างนะครับ กับแม่บันไดทั้งสองข้าง ถ้าให้ช่วงกว้าง ระหว่างแม่บันไดเท่ากับ2.50 เมตรนะครับขั้นบันไดกว้าง30เซนนะครับส่วนยก15เซนความหนาของพื้นบันได 7.5 เซน น้ำหนักบรรทุกจรใช้งาน400กิโลกรัมต่อตารางเมตร นะครับจงประมาณค่าน้ำหนักบรรทุกจรบรรทุกใช้งานทั้งหมดในแนวราบ นะครับโจทย์ก็มีลักษณะคล้ายๆกับ ข้อที่ได้อธิบายไปในคลิปที่แล้วนะครับก็มาดูตัวเลือกกันนะครับ ครับตัวเลือกที่1นะครับ600กิโลกรัมต่อตารางเมตรตัวเลือกที่2 700กิโลกรัมต่อตารางเมตรตัวเลือกที่3 800กิโลกรัมต่อตารางเมตรตัวเลือกที่4 900กิโลกรัมต่อตารางเมตรมาดูลักษณะการอธิบายแล้วก็การคำนวณนะครับ การคำนวณหาน้ำหนัก บันได W นะครับก็จะมีอยู่2สูตรด้วยกันนะครับก็คือน้ำหนักของขั้นบันไดนะครับก็จะมีสูตรว่า12คูณ R R ก็คือความสูงของลูกตั้งนะครับหรือส่วนยกนะครับเมื่อออกมาจะเป็นกิโลเมตรต่อ กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ และอีกสูตรนึงก็คือน้ำหนักของพื้นบันไดนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ24คูณด้วยนะครับความหนา ของบันได นะครับ ส่วนด้วยความกว้างของลูกนอนนะครับทั้งหมดคูณด้วย นะครับทั้งหมดคูณด้วย square root นะครับความสูงของลูกตั้ง ยกกำลังสอง บวกด้วยความกว้าง นะครับของลูกนอน นะครับ t กำลังสอง นะครับหน่วยมันจะเป็นกิโลกรัมต่อตารางเมตร นะครับ เรามาดู คำนวณหาน้ำหนักพื้นบันไดก่อน นะครับสูตรมีอยู่ว่า 24 นะครับคูณกับความหนา ของพื้นบันไดก็คือ 7.5 นะครับส่วนด้วย นะครับความกว้างของบันไดนะครับก็คือ30 เซนนะครับความหนาของบันไดอยู่ที่ 7.5 เซนตามโจทย์นะครับ ทั้งหมดคูณด้วย square root นะครับ r กำลังสอง r ก็คือ ความสูงของลูกตั้งนะครับหรือส่วนยกนะครับ15 เซน นะครับยกกำลังสองบวก นะครับ ความกว้าง ของขั้นบันไดก็คือ30เซนยกกำลังสองนะครับก็ถอด square root ออกมานะครับ ก็ทำการแทนค่าลงไปในสมการ นะครับแล้วก็กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับก็จะได้ค่าอยู่ที่ 201.25 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับนี่คือส่วน น้ำหนักของพื้นบันได นะครับ ส่วนน้ำหนักขั้นบันไดนะครับก็คือ12นะครับมีสูตรเท่ากับ12คูณ r นะครับ r ก็คือความสูงของลูกตั้งนะครับหรือส่วนยกนะครับก็ได้เท่ากับ12คูณ15เท่ากับ180กิโลกรัมต่อตารางเมตร นะครับโจทย์ให้มานะครับน้ำหนักบรรทุกจรใช้งานนะครับมาให้มาแล้ว400กิโลกรัม ต่อตารางเมตร นะครับแล้วก็รวมน้ำหนักแผ่ออกมาเลยนะครับก็คือ จากทั้งหมดบวกกันนะครับก็คือ 201.25 บวก180บวก400นะครับจะได้ออกมา 781.25 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับโจทย์บอกว่า จงประมาณค่าน้ำหนักบรรทุกใช้งานทั้งหมดในแนวราบนะครับเป็นการประมาณค่า นะครับ 781.25 ก็ประมาณอยู่ที่800กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับดังนั้นก็เลือก ตัวเลือกข้อที่3นะครับ800กิโลกรัมต่อตารางเมตร นะครับมาดูเฉลยกันครับ ครับเฉลยก็คือตัวเลือกที่3นะครับ800กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ ครับในคลิปถัดไปนะครับก็ มาติดตามดูโจทย์ข้อถัดไปที่อยู่ในคู่มือเตรียมสอบกว.นะครับในรายวิชาออกแบบโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กหรือวิชา RC Design นะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยกันนะครับ